ครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็พบกับพี่ต่ายอีกแล้วนะครับ ที่ อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมือง ที่เห็นนะครับก็จะเป็นรถของปี สองพันยี่สิบสาม ที่เริ่มทยอยมาตามที่ลูกค้าสั่งแล้วนะครับ แต่วันนี้นะครับของพี่ต่ายก็จะมีส่งมอบลูกค้าหนึ่งคันนะครับ ก็จะเป็นลูกค้าที่อยู่อำเภอเสิงสางนั่นเองนะ เดี๋ยวพาไปดูกันนะครับว่าเป็นรุ่นไหน แล้วก็เดี๋ยวคันนี้จะมีการพาไปส่งที่บ้านด้วยนะครับ ตัวที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นของปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ Cab โฟร์ Highlander หนึ่งจุดเก้า เกรด Z ปี สองพันยี่สิบสี่ แล้วก็สีนี้นะครับก็จะเป็นสีเทาแรมโบนั่นเอง เทาแรมโบตัวนี้นะครับก็จะเป็น เทาเดียวกับปี สองพันยี่สิบสี่ เส้นสายของฝากระโปรงนะครับถูกออกแบบมาใหม่นะครับก็จะมีลวดลายที่มีความ ดุดันมากขึ้นนะครับแล้วก็ไฟหน้าของปี สองพันยี่สิบสี่ เนี่ยก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์เช่นเดิมนะครับแต่ว่าเขามีการย้ายพวกไฟเลี้ยวนะครับเข้าไปไว้ที่โคมเดียวกัน แล้วก็ไฟ daylight เนี่ยทำหน้าที่ในการเป็นไฟเลี้ยวด้วยเช่นเดียวกันนะกระจังหน้านะครับออกแบบมาใหม่นะครับมาพร้อมกับกระจังหน้าลายสปอร์ตปี สองพันยี่สิบสี่ ตะแกรงรังผึ้งนะครับออกแบบให้มีรูขนาดใหญ่ขึ้นเพื่อนะครับเพิ่มการระบายความร้อนที่ดีให้กับเครื่องยนต์นะครับให้ลมเข้าไปโกรกนั่นแหละพูดง่ายๆนะแล้วก็ด้านข้างนะครับก็มีการลดแรงปะทะด้วยการเพิ่มช่องนะครับให้ลมสามารถทะลุออกด้านข้างเพื่อไประบายความร้อนให้กับเจ้าตัวจานเบรกได้นั่นเอง ตัวนี้ไฟตัดหมอกนะครับก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี อ่าระบบความปลอดภัยในตัวเกรด Z นะครับบอกเลยว่า คุ้มมากนะครับสำหรับท่านใดที่เลือกรุ่นนี้ไม่ว่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติหรือเกียร์ธรรมดานะครับ เอ บี เอส มีมาให้นะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวออกตัวในทางลื่นออกตัวในทางลาดชันลงทางลาดชันก็มีมาให้ครบมากๆเลยทีเดียว ตัวนี้นะครับก็มาพร้อมกับร่องยางที่มีใหม่ๆเลยทีเดียวนี่เส้นสายยังอยู่ครบกันเลยทีเดียวนะครับแล้วก็ใช้ยางจากค่ายบิสโตนเบอร์ยาง สองหกห้า หกสิบ สิบแปด แม็กนะครับเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับลายสปอร์ตของ อ่าเออบอกลายยางไปละแม็กนะครับเป็นแม็กสีบรอนซ์เงินนะครับก็เป็นลายสปอร์ตใหม่ของปี สองพันยี่สิบสี่ กันเลยทีเดียวนี่ลวดลายของแม็กเขานะครับ ลักษณะมันก็จะเหมือนเพชรไหมเออนะครับแล้วก็น็อตล้อหกตัวนะครับจานเบรกขนาดใหญ่แล้วก็ทำงานคู่กับเจ้าตัวคาลิเปอร์ด้านข้างที่มีขนาดใหญ่นั่นเองด้านข้างหมายถึงตรงนี้นะมันอยู่ข้างๆตรงนี้นะครับก็เวลาเบรกนี่ก็ให้เราหยุดได้อย่างมั่นใจแล้วก็มีความปลอดภัยกันสุดๆเลยทีเดียวรุ่นนี้ใช้การสะเทือนแบบคอยสปริงนะครับแล้วก็มีเหล็กกันโคลงให้ด้วยฐานล้อนะครับบอกเลยว่าฐานล้อมีความกว้างและก็ยาวนะครับมันจึงทำให้เจ้าคันนี้นะครับมีการยึดเกาะถนนแล้วก็มีการทรงตัวดีสุดๆกันเลยทีเดียวเรียกได้ว่าเจอโค้งเนี่ยไม่ต้องเสียวนะครับเราไปกับ Isuzu D-Max ปี สองพันยี่สิบสี่ ปลอดภัยแน่นอนนะ จานรองมือเปิดเรียบร้อยนะครับติดฟิล์มเรียบร้อยแต่ว่าที่ยังไม่เรียบร้อยนะครับก็จะเป็นฝาท้ายนะครับของปี สองพันยี่สิบสี่ ตัวฝาท้ายปิดกระบะ liner เนี่ยเขายังไม่มานะครับกำลังจะตามมานั่นเอง รุ่นนี้นะครับก็ มีไล่ฝ้าตัวกระจกด้านหลังมาให้ไฟเบรกดวงที่สามก็ถูกติดตั้งให้ด้วยเช่นกันนะครับก็เดี๋ยวจะมีการโทรยืนยันกับลูกค้าอีกทีหนึ่งเนาะ เรื่องเอารถไปส่งนะครับเพราะว่าต้องมีการทำขายแล้วก็แจ้งประกันก่อนสำหรับลูกค้าท่านใดที่จะไปส่งที่บ้านนะครับต้องโอนเงินเข้าบริษัทก่อนนะจะไม่ได้ไปเก็บเงินที่บ้านนะครับทุกคนตัวนี้นะครับแม็กด้านหลังด้านหน้ามีขนาดเดียวกันด้านหน้าเป็นดิสเบรกนะครับแล้วก็ด้านหลังเขาจะเป็นดรัมเบรกนั่นเองการวางตำแหน่งของช่วงล่างนะครับอย่างที่เคยแจ้งไปหลายๆคลิปท่านทุกท่านก็คงจะจำได้แล้วแหละว่าช่วงล่างเนี่ย การวางตำแหน่งของแหนบนะครับเขาจะวางไว้บนเพลาแล้วก็แหนบตัวยกสูงสามแผ่นนะครับมีโช้คอัพแก๊สมาให้ยางอะไหล่นะครับตัวนี้จะเป็นตัวล้อกระทะขนาดสิบแปดนิ้วนะครับทุกคนไม่มีล้อแม็กแล้วนะ ไฟท้ายนะครับออกแบบมาใหม่นะครับเป็นไฟท้ายสามชั้นนะครับก็ทำให้ดูมีมิติและความสปอร์ตมากขึ้นด้วยความที่ตัวฝาท้ายเนี่ย มันมาใหม่นะครับมันทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีเส้นสายมากขึ้นนั่นเองและมันไม่สามารถใส่กับตัวฝาท้ายเดิมได้แม่สมกับเป็นตัวตัวใหม่จริงๆอ่ะ กันชนท้ายนะครับถูกติดตั้งมาให้แล้วก็ เดี๋ยวเราจะไปดูภายในกันนิดนึงในส่วนของเครื่องยนต์นะครับหลายๆท่านก็จะถามมาแล้วว่าเครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ชนิดไหนนะครับเป็นเครื่องยนต์ชนิดไหนวะเป็นเครื่องยนต์ขนาด ซี ซี เท่าไหร่นะครับตัวนี้ หนึ่งพันเก้าร้อย ซี ซี นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบแรงม้าและยังไม่มีเครื่อง สามจุดศูนย์ เออ จะหยุดพูดทำไมอันที่จริงพูดไปเดินไปนะครับก็จะได้รีบถ่ายเพราะว่าวันนี้นะครับเดี๋ยวทาง อีซูซุคิงยนต์สาขาบุรีรัมย์นอกเมืองเนี่ยเขาจะมีการจัดบูธที่โรบินสันด้วยตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันเสาร์เลยนะครับตั้งแต่วันจันทร์เนี่ยวันนี้แล้วก็ถึงวันเสาร์เลยทีเดียวนะครับของพี่ต่ายจะไปโรบินสันวันอังคารที่ยี่สิบสี่นะครับยี่สิบสี่ นี่ ภายในนะครับหรูหราด้วยการตกแต่งแบบมิอุระดีไซน์นะครับก็จะมีเจ้าตัวเพชรสามมิติอยู่ด้านข้างที่เป็นบุนุ่มด้วยนะครับตัวนี้เห็นไหม ก็เขาไม่ได้เป็นแค่ภาพนะครับตัวนี้มันจะเป็นสามมิติเลยนะแล้วก็ตัวบุนุ่มนะครับก็จะเป็นหนังนั่นเองใส่ขวดน้ำนะครับ หนึ่งจุดห้า ลิตรมีมาให้ลำโพงแปดตัวนะครับเกรด Z ยางปูพื้นอันนี้เราปูให้ลูกค้าเรียบร้อยแต่จริงอะต้องอยู่แบบนี้ ให้น้องปูให้เดี๋ยวฝั่งนู้นเดี๋ยวค่อยไปปรับนะครับแอร์ด้านหลังมีมาให้นะครับรถรถ สองพันยี่สิบสี่ นะครับจะใช้ ยู เอส บี ซี แล้วนะก็คือใช้ Type C นั่นแหละตัวชาร์จแบตเตอรี่นะครับผ้าบุหลังคาจะเป็นสีดำโหให้อารมณ์ที่สปอร์ตสุดๆกันเลยภายในห้องโดยสารตอนที่สองเนี่ยออกแบบให้มีความกว้างนะครับนั่งได้สบายแล้วก็ หมอนรองศีรษะนะครับก็มีมาให้ทั้งสามตำแหน่งเข็มขัดนิรภัยสามตำแหน่งนะครับอันนี้ก็เดี๋ยวเราจะมาจัดที่จัดทางอีกทีนึงเนาะเอาเข็มขัดเอาอะไรให้มันเข้าที่ก่อนที่จะขับรถไปส่งลูกค้า บริเวณนะครับเจ้าตัวเบาะคู่หน้านะครับก็คูแม็กหลายๆท่านถามว่ายังอยู่ไหมคูแม็กยังอยู่นะครับคูแม็กไม่ได้ไปไหน แล้วก็พูดถึงคูแม็กก็เรียกชื่อลูกค้าผิดเมื่อวานคุณครูแฟงทักมาเราไปเรียกครูแม็กต้องใช้คิดถึงครูแม็กมากเกินไปนะครับมาพร้อมกับเจ้าตัวรูระบายอากาศขนาดเล็กนะครับที่เป็นสี่เหลี่ยมคางหมูนะแล้วก็ด้านข้างเนี่ยก็จะมีปีกขนาดใหญ่ช่วยให้เรานั่งได้สบายกระชับแผ่นหลังมากขึ้นนั่นเองตัวเบาะนะครับสามารถปรับระดับสูงต่ำได้สำหรับเกรด Z นะพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับสามารถปรับทิศทางได้สี่ทิศทางแล้วก็มี Cruise Control ให้ในตัวเกรด Z นะครับเรียกได้ว่าสุดๆกันไปเลยแล้วก็ตัวนี้มาพร้อมกับตัวระบบควบคุมเครื่องเสียงตัวหน้าจออ่ะมาดูกันหน้าจอตัวนี้นะครับด้านบนเขาก็จะเป็นตัวสีดำ piano black นั่นเองหน้าจอนะครับอ่ะสรุปละหน้าจอตัว เกรด Z เนี่ยจะเป็นเจ็ดนิ้วนะเจ็ดนิ้วนะครับแล้วก็ ตัวชาร์จแบตเตอรี่จะอยู่ตรงนี้นั่นแสดงว่าเราไปบ้านลูกค้าเราจะไม่สามารถนั่นได้แล้วนะ เพราะปกติเราก็ไม่ไม่ค่อยอยากดึงตรงนี้ออกเท่าไหร่แต่ถ้าเดินทางไกลจำเป็นเราก็ต้องดึงออก <laughs> มันต้องใช้แผนที่นะครับแล้วก็แอร์นะครับก็มี เขาเรียกว่าฟิลเตอร์ที่สามารถกรองฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ได้นั่นเองอ่าดูโดยรวมนะครับ ดูสวยดูหรูหราขึ้นนะครับสำหรับเจ้าตัวปี สองพันยี่สิบสี่ มีการบุนุ่มให้ด้วยโอ้สุดยอดกันไปเลยนะครับอ่ะก็เดี๋ยวคลิปนี้นะครับเดี๋ยวพี่ต่ายจะต้อง รีบถ่ายรูปรีบเสร็จเนาะแล้วก็จะได้ส่งรูปให้ลูกค้านะครับแล้วก็เตรียมรถไปที่โรบินสันบุรีรัมย์เพราะว่าเขาให้เอารถเข้าเนี่ย เจ็ดโมงสี่สิบห้านะครับรถมีสองคันต้องรีบรถไปจอดไว้ก่อนอ่ะก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสุขภาพร่างกายแข็งแรงรวยๆเฮงๆไม่เจ็บไม่จนเดี๋ยวพบกับพี่ต่ายใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ